สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชม L300 นะครับก็มิตซูบิชินั่นเองนะฮะห่างหายกันไปนานนะครับตอนนี้ได้คิวทำแล้วขึ้นลิฟต์แล้วนะครับช่วงระหว่างรอทำสีนะไปดูกันว่าทำไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ ทำ L300 ตอนนี้ใช้ชุดแต่งของตรงของแต่งเติมไปเรื่อยๆครับช่วงระหว่างรอนะตอนนี้ยกเครื่องลงมานะครับนี่ ฮะ ปั๊ม power รั่วซึมนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำคอห่านนะครับผุนะ ไล่กองนะครับนี่ แล้วก็เครื่องยนต์อยู่นี่นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ก็โอเคนะ สตาร์ทเครื่องยังนิ่งดีอยู่แต่ว่าผมจะไล่ข้างเครื่องทั้งหมดนะครับไล่ข้างเครื่องทั้งหมดนี่ เกียร์เกอร์อยู่นี่นะครับ ปืนคลัตช์แผ่นคลัตช์ต่างๆนี่ก็ไดชาร์จนะครับ เละนะครับไดชาร์จโดนน้ำมันเดี๋ยวล้าง overhaul มันใหม่นะครับไล่ดูขด อะไรทองแดงกับถ่านอะไรต่างๆมันนะฮะ ท่อยงท่อยางอะไรต่างๆเราไล่ใหม่หมดนะครับกากบาทเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เหลือไล่ช่วงล่างต่อนะครับช่วงล่างนี่อย่างเงี้ยเห็นไหม L300 คันนี้ ได้มาจาก ที่รู้จักกันนะครับอีกอู่นึงนะครับอีกอู่หนึ่งแกมีพอดีแกก็บอกต้องเอาไปปั้นต่อไหมมีลูกค้าไหมอะไรเงี้ยก็ได้มานะครับ <laughs> ได้มาก็เป็นสภาพที่แกลอกสีแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ ครับถึงไหนกันแล้วเมื่อกี้รับสายนะครับรับโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ ช่วงล่างก็โอเคนะคันนี้ ได้มาเสร็จแล้วก็ ทำเรื่องการโอนการอะไรเสร็จนะครับ นี่ครับโอ้ยังไม่ได้โอนเนี่ยคันนี้นะครับยังไม่ได้โอนเดี๋ยวก็จะทำสี นะทำสีอะไรต่างๆนะครับ เรียบร้อย ช่วงล่างเอามาผมก็จัดทรงก่อนเลยใส่ยางเดี๋ยวจะยกก่อนนะคันนี้จะยกก่อนยกขึ้นสูงก็ประมาณนี้แหละไม่ได้สูงมากให้มันมีช่วงยุบ ของโช้คมันถึงจะไม่ได้ติดโช้คอัพไม่ได้ติดประตูติดซุ้มล้ออะไรนะให้มันมีช่วงยืดช่วงยุบที่มันโอเคนะครับกันชนหน้าก็ใส่เรียบร้อยนะครับคันนี้ของแต่งเยอะมาก ของแต่งเต็มนะครับ เจ้าของรถอยู่อเมริกานะครับ อยู่ไม่ใช่นอกแต่ว่าสั่งอะไรจากโรงรถมิซูนะครับโรงรถมิซูมาที่หาผมเยอะมากเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ทั้งออโนออนิ่งซ้ายขวาของตรงของแต่งอะไรต่างๆกันชนอะไรต่างๆก็จัดมาให้ใหม่หมดเลยนะครับเครื่องยนต์ตอนนี้ผมก็เหลือไล่ ล้างทำความสะอาดนะตอนนี้มีคราบโอ้โหดูดิ เคลอะเลยนะครับเคลอะเลย นะ ฝาสูบยังสวยอยู่นะครับดูประกอบเกมไม่มีตอนนี้มันซึมน้ำมันมันซึมก็ซึมฝาครอบวาล์ว นะครับนี่เห็นไหมซึมด้านหลัง ซึมนี้ นี่ บาวๆ เขาเรียกอะไรว่ายาง ติดอยู่ปากนี่แหละอ่ะยางตัวนี้แหละยางตัวนี้แหละนะครับนี่เห็นไหม มันก็เลยทำให้ซึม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 ลงมาเปียกเบิดนะครับเปื้อน ทำความสะอาดยากนะครับมันพวกนี้มันซอกแซกซอกแซกในเครื่องนะครับมันก็ทำให้สกปรกนะ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับนี่ เห็นแวบๆ B2 B2 ตอนนี้ก็ พร้อมขับแล้วนะเดี๋ยวผมต้องเอาไปใส่แอร์นะครับใส่แอร์เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปหนึ่ง T เท่าไหร่เนี่ย T12 ก็เรียบร้อยเครื่องช่วงล่างเสร็จหมดแล้วนะครับไป test เรียบร้อยหมดแล้วก็เหลือแต่งานสีกับงานแอร์งานภายในนะฮะ นี่ตอนนี้ โอเคเลยนะครับ แล้วก็รถพี่มิตรนะครับพี่มิตรจะเป็น LH นะครับ LH 61เหรอหรือ5650คันนั้นก็อยู่แผนกสีอยู่นะครับเดี๋ยวจะสแวบไปให้ดูนะพี่นะ <laughs> นะ นี่คันนั้นปาดซุ้มล้อนะครับปาดซุ้มล้อโหลดเตี้ยนะครับสไตล์โหลดเตี้ยแต่คันนี้จะเป็นสไตล์ cross นะ สไตล์ cross L 300จะไม่สูงนะครับไม่สูง จะแต่งแบบ ไม่สูงมากแล้วก็ เป็นสไตล์ cross นะครับเป็นสไตล์ cross คือวิ่งทางลูกรังได้อะไรปกติหมดเลยนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับคานเคิร์นเนี่ยต้องทำความสะอาดไล่มาหมดเลยยางแท่งโคนแท่งเครื่อง นี้ขาดนะครับขาดเดี๋ยวผมก็เตรียมไปซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกนะครับมีตอนแรกเสนอพี่แกไปล็อตแรกนะครับตอนยังไม่ได้ยกเครื่องก็ไล่ดูตาเปล่าก่อนว่ามีอะไรอะไรบ้างทีนี้ยกเครื่องลงมาเนี่ยโอ้โหอาญะนะครับอาญะ <laughs> แต่ถามว่าคันนี้ขับได้ไหมขับได้นะขับได้ปกตินะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ 100% ไงมันคือตามสภาพทีเนี้ยลูกค้าบอกว่าต้องการที่จะ ดูใช้ยาวๆอะไรต่างๆก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์แล้วเนี่ยมันโอเคนะครับผมก็ยังไม่อยากเปิดเสียงเครื่องเสียงอะไรมันยังโอเคอยู่ก็ยังไม่อยากเปิด ฝาสูบนะครับเพื่อเช็คดูลูกสูบแหวนลูกสูบอะไรต่างๆนะ เนี่ยหรือจะเปิดดิช่าง เปิดฝาสูบไหม ไม่เปิดไม่เปิดนะครับไม่เปิดเพราะว่าฟังเสียงแล้วอะไรมันยังโอเคอยู่ควันเคินไม่ออกควันขาวไม่มี ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไล่ข้างเครื่องไล่ระบบน้ำต่างๆนะครับเดี๋ยวเอาหม้อน้ำไปล้างนะครับเดี๋ยวเอาน้ำไปล้าง นี่ ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตนะอัปเดต L 300นะครับ L 300นะ overhaul นับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ได้ทั้งหมดดิก็เกือบทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมด แต่ถามว่ามันจะต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับในการบิวรถเก่าเนี่ย บางท่านให้ความหวังว่ามันจะเหมือนรถป้ายแดงสมัยใหม่เลยแต่มันไม่ได้นะครับมันก็จะมีจุดที่มัน อย่าง body มัน อะไรบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราเข้าใจนะมันเป็นรถปีเก่านะครับเครื่องยนต์อย่างเงี้ยถามว่ามัน ตอนที่ผมทำอะไรต่างๆเนี่ยมันโอเคนะครับมันใช้งานได้บิวมาโอเคบางจุดที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมัน ตอนที่อยู่อู่เนี่ยมันยังไม่ถึงวาระมัน <laughs> พอพี่ไปใช้สักพักหนึ่งมันถึงวาระมันอย่างเงี้ยมันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่า มันจะถึงเวลามันนะครับในการรถต้องเข้าใจ feeling ของรถปีเก่าด้วยนะครับนะแต่ว่าถามว่ามันก็ใช้งานดีกว่าเดิมเยอะไหมบิวมันก็ดีกว่าเดิมนะมันก็ สภาพมันก็จะใหม่มากขึ้นใช้งานดีขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับเราดูแลเขานับหนึ่งใหม่อ่ะง่ายๆนะครับนะก็ประมาณนี้ต้องเข้าใจก่อนนะนับหนึ่งใหม่ไม่ใช่ว่าจะเหมือนป้ายแดงเลยนะครับมันไม่ใช่นะครับก็คือมันเป็นรถปีเก่าอยู่แล้วแต่ว่าสภาพเครื่องยนต์อะไรมันยังดูดียังใช้งานได้ยาวกว่ายืดอายุการใช้งานเขามันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้วันนี้ L 300มีคันเดียวนะครับที่เป็น L 300นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ EP นี้ครับก็จบไปแล้วนะครับไม่ยาวมากนะครับมาอัปเดตนะครับ L 300นะครับไม่รู้ว่า EP ไหนละแต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย